สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมได้ ได้มาเล่นเกม Roblox นะก็เล่น พวก พี ซี จนเริ่มเบื่อนะฮะเริ่มเบื่อแล้วก็ มาเล่นเกมมือถือกันบ้างนะฮะวันนี้ก็เป็นเกมที่ทุกคนก็รู้ๆกันว่าเกมอะไร ก็คือเกมของ RoV นั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมมาเล่น Maloch นะฮะก็ ไม่ได้เล่นตัวนี้มานานมากแล้วครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ เล่นตัวนี้เก่งอะไรก็ไม่ได้ไปเล่นเป็น main เนาะก็เพราะส่วนใหญ่ผมเล่น mage นะฮะ ผมจะเป็น main mage ไม่ได้เล่น Maloch เก่งอะไรก็ กราบขออภัยครับ ไว้ณที่นี้เลย ก็จะเล่นเท่าที่เล่นได้นะฮะ ก็ออกดาบมาก่อน จะเป็น Spear of Longinus ซึ่งไอเทมเนี่ยก็ใช้เป็นไอเทมที่ทาง ผู้พัฒนาทาง จี เอ็ม เขาจัดมาให้นะฮะ ผมไม่ได้จัดเพิ่มเนาะใช้เซ็ตเขาเนี่ยแหละ เอ๊ะผมยังไม่ได้ดูเลยเลนออฟเจอตัวอะไร เจอกับแบ็กแมนเจอกับเทลเหรอ เจอเจอเออโร่ฮะไม่เป็นไรฮะเออโร่ง่ายอยู่ฮะเออโร่นี่ง่ายอยู่ ชอบเลยเงี้ยมันแน่ พยายามอย่าให้โดนสับครับ นี่ไงสับจะเป็นงี้ไง โอเคแล้วเก็บเวลสองเราได้เกาะแล้ว กดฮิวฮะ นี่สับเข้าไป ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตีนกดีกว่าฮะ โอเคฮะได้นกแล้ว ทำไมพลเอกผมมันแหลกๆวะ เฮ้ยเดี๋ยว มันได้เกราะมันได้เกราะไม่เอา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 เกราะโอ๊ยเออได้คู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะตายคู่เราตายคู่ ถือว่าแลกกันไป ถ้าผมเจอ เออโร่งี้ผมคงต้องเปลี่ยนเป็นตัดเลือดด้วย หรือไม่ก็ให้กบออกก็ได้ ให้ตัวกบออกตัดเลือด ให้พวก support มันออก ตอนนี้เออโร่ไม่อยู่ที่เลนนะฮะ ยังไม่มาที่เลน แล้วก็โอ้มาพอดีเลย ให้ stack มันหายไปก่อนฮะ stack มันหายแล้ว stack อย่าอย่าอย่าให้มันเก็บ stack ได้ฮะ โอเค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 มัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ็คแมนไม่เอาไม่เอาไม่เอา สวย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 กระโดดกระโดดโดดโดดเปิด บึ้มร้อยหนึ่งตัว วิล่าไม่ได้ครับวิล่าไม่ได้วิล่าไม่ได้โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอเคเอาเอาแบ็คแมนก่อน โดดโดดโดดตรงนี้บ้าบเข้าให้หนึ่งตัว โอเคฮะ โอเคโอเคเออโลได้อยู่ไหม ไม่เป็นไรอะ ปูห้านาทีแล้วเกม ตอนนี้เสียป้อมเลนโบนไปสองป้อม เพื่อนเริ่มยัดยัดเลนกลางเขาให้แล้ว เลนบนนี่ใครคุมวะ แวนคุมไม่ใช่หรือ ไม่ใช่ โอเค รูมาถอยก่อนฮะ เก็บเก็บเก็บตังค์เก็บเคลียร์คลิปไว้เคลียร์คลิปไว้ แวนทำอะไรอ่ะ นี่ไม่ได้แดกกูหรอกมึงตายมึงตาย แหมจะรอดไปนะมึง นี่ไงสะบัดฮึบฮึบอ้าวแวนแวนแวนลัดอ้าวแวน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 นี่หน้าหน้าหี อ้าวโหแวนทำตัวงี้ได้ แวนเล่นนิสัยงี้ ตีบ้านต่อเลยฮะตอนนี้ ดันป้อมหน่อยได้ได้ดันป้อมไม่อยู่ไม่ต้องห่วง เมื่อกี้เราได้รองเท้ามาแล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้น ปึ๊บตีป้อมแล้วถอยเอ้ยแบงแมนมาชิบหายแล้ว ถดออกปึ๊บนี่อยู่หนีจุก กลับบ้านนะรอบนี้ไม่ตายฮะ เดี๋ยวเราจะสลับไปตีบนละ ตอนนี้เราได้ล่างมาสองป้อมเดี๋ยวเราต้องไปตีบนละ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรบนไม่ต้องไปละบนแวนเราไปจัดการละ ตอนนี้เราคอยเข้าแก๊ง ดีกว่าไปแก๊งกับเพื่อน เดี๋ยวเราขอ ขอกำลังเสริมจากเพื่อนไปช่วยกันตีเอโร่หน่อยแล้วกัน โอเคตอนนี้เอโร่มันเริ่มไม่กล้าสู้แล้วละ เคลียร์คลิปก่อน ดันต่อได้ไหมวะ ตอนนี้เราต้องขึ้นไปดันแล้วนะฮะ ดูดเกาะไว้หน่อย เผื่อมีตัวอะไรมา แบ็คแมนอยู่ไหนวะ เออรู้ไม่อยู่อะ ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้เราอยู่ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย โดดออก ไม่ได้แดก ชิบหายละ โอ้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 กูจะอุตส่าห์เสียสกิล ร้านหน้าด้านมากแวนมึง ตอนนี้เลนกลางว่างฮะ เราไปตีละกลางดีกว่า มาหลอดกูนี่เล่นดันนะ มาหลอดผมไม่เล่นตี ผมเล่นดัน สวย หมดทีมแน่เลย หมดทีมแล้วฮะ เราตีบ้านดีกว่า เรา เราเป็นตัวที่ตีบ้านแรงฮะ ไม่ต้องห่วง ช่วย ตอนนี้เพื่อนกำลังเคลียร์แบ็กแมนอยู่ฮะ เรากับเพจช่วยกันตีป้อมได้อยู่ โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้เพื่อนโทรมาฮะ โทรโคตรตรงจังหวะเลย ตัวแพ็ค อุ้ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ วิระ นี่ไง นั่นแหละ นั่นแหละ สวย ไม่ได้สักตัวเลย ไอ้เย็ดแม่ม เรายังไม่เข้าไปหาเออโร่ดีกว่าฮะ เพราะเลือดเรายังไม่พร้อม ฟาเรนทูธมาแล้ว โอ้ยตีแรงมาก ตอนนี้กบเข้าบวกอะเออโร่แล้ว นี่ไง นี่ไง เอาเออโร่มันออกนี่ว่า สวยดิ อย่างวันนี้ก็สวยดิ ตีบัฟก่อน ตีบัฟตี หมามาก่อนฮะ อย่าให้แบ็คแมนได้ฝ่าเอ้ย เดี๋ยวจิ๊บออกแล้วออก โดดเข้า โดดเข้า ฮึบ นี่ไง หนึ่งตัว เพนเข้าไป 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 ฮึบ นี่เลย อ่ะ แบ็คแมนหลุด แบ็คแมนนิ่ง แบ็คแมนนิ่ง เอา นึกว่าคีบเข้า ชิบหายแล้ว อื้อ เกือบตาย นึกว่าคีบเข้าแล้ว ไม่ได้ดูแมป เออโลมา เออโลมา เห็นแป๊บๆ อุ้ย ชิบหายแล้ว โดดออก ฮึบ เข้ามาดิ เนี่ยตอนนี้เพื่อนเพื่อนไปจัดการโลแล้ว เราดูเลือดแถวนี้ดีกว่าฮะ โอเค เฟนิกซ์อยู่บนนะเรากลับบ้านดีกว่าเรา เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไม่ต้องห่วง ขอดูเลือดก่อนโอเค สำหรับเฟนิกซ์แค่นี้ก็น่าจะพอ ตอนนี้แวนไปกันให้ระยะหนึ่งฮะ สวยแวนกันได้อยู่ กบจบได้ไหมล่ะ ตอนนี้มีกบกระนาตยาอยู่ฮะ ชนะห้าห้า เฮ้ย อย่า สวยฮะทันอยู่ฮะ แม่ โอ้โห กบได้เอ็มว่ะ โอ้โหสกอร์น้อยกว่าเพื่อนเลย แม่โคตรแค้นเลยลัดกูแม่ แล้วก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ก็ ถ้าอยากให้ผมเล่น อาร์ วี อีกก็ บอกได้นะฮะก็สวัสดีครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่จะได้ดูก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนผมสวัสดีครับ